ต้อนรับสู่ PODCAST HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรกันอีกวันหนึ่งนะครับ ได้รับคำถามมานะฮะจาก HR ว่าเอ๊ะอาจารย์ว่าช่วงที่เราจบจากโควิดไปแล้วเนี่ย เราควรจะให้พนักงานทำงานที่ไหนดี ก็คือจะให้เขาทำงานต่อที่บ้านแบบนี้ หรือจะเรียกตัวกลับมาทำงานที่ออฟฟิศ 100% ดี หรือจะผสมผสานกันดี ท่านผู้ฟังมีการวางนโยบายตัวนี้ไว้แล้วบ้างหรือยังครับ จากข้อมูลนะฮะอ้างอิงนิดหน่อยแล้วกันนะฮะ จากข้อมูลที่ผมไปอ่านมาล่าสุดของ Harvard Business Review นะครับ เขาเขียนในบทความที่ชื่อว่า Don't Let Employee Pick Their Work from Home Days คือเขาวิจัยนะฮะ โดยนิโคลัสบลูมเนี่ยนะครับเขาได้ทำการวิจัยพนักงานที่เป็นทำงานทั่วโลกเนี่ยนะฮะที่เกิด ภาวะผลกระทบจากการเรียกว่าโควิด -19 เนี่ยนะฮะแล้วก็มีเริ่มทำงานจากที่บ้านมากขึ้นนะฮะบางแห่งก็ผสมผสานกันเข้าออฟฟิศบ้างทำงานจากที่บ้านบ้าง แต่ส่วนใหญ่ก็มักจะเป็น work from home แบบ 100% เต็มๆเนี่ยนะฮะว่าเขารู้สึกยังไง เขาอยากจะกลับหรือเขาอยากจะทำงานแบบเดิม ผลที่ออกมาค่อนข้างน่าสนใจทีเดียวนะครับ ก็คือผลออกมาเนี่ยนะฮะมีพนักงานจำนวน 32% ที่ตอบว่าเขาไม่ต้องการจะกลับไปทำงานแบบเต็มเวลาเหมือนเดิมละ ก็คือแบบอยู่ในออฟฟิศเต็มเวลา 100% ต้องเข้าทำงานในบริษัท เพราะเขาให้เหตุผลว่าปัจจุบันทำงานจากที่บ้านเนี่ยสะดวกกว่าเยอะ เดินทางก็ไม่ต้องเดินทางนะครับ ส่วนใหญ่พนักงานที่ตอบคำถามนี้มักจะเป็นพนักงานที่บ้านอยู่ไกลจากตัวออฟฟิศต้องอาศัยเวลาในการเดินทางเข้ามาทำงาน แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือมีครอบครัวที่ต้องดูแลนะฮะอาจจะมีลูกเล็กนะครับ มี พ่อแม่ที่ค่อนข้างจะอายุเยอะแล้วต้องอยู่ที่บ้านต้องดูแลไปด้วย แล้วก็ทำงานไปด้วย ซึ่งเขามองว่าการที่เขาได้รับการทำงานที่บ้านแบบ 100% เนี่ย มันทำให้เขาดูแลคนกลุ่มนี้ได้ดีขึ้นนะฮะ โดยแบ่งเวลาแล้วก็ไม่ต้องมาทิ้งคนกลุ่มนี้อยู่ที่บ้านแบบคนเดียว โดยที่ไม่มีใครดูแลหรือต้องไปจ้างคนอื่นมาดูแล ซึ่งมันก็เสียค่าใช้จ่าย ซึ่งตรงนี้เขายืนกรานว่าถ้าสุดท้ายหลังโควิดไปแล้ว เขาอยากจะยังคงทำงานที่บ้านแบบ 100% อีกกลุ่มหนึ่ง 21% นะฮะตอบว่าเขาไม่ต้องการที่จะทำงานจากที่บ้านละ เพราะว่าเท่าที่ผ่านมาเนี่ยทั้งที่บ้านเนี่ยมีทั้งลูกเล็กมีทั้งคนสูงอายุพ่อแม่อยู่เต็มบ้านเลย จริงๆเหตุผลเดียวกันนะครับ คนเมื่อสักครู่บอกว่ามีลูกเล็ก มีพ่อแม่มีผู้สูงอายุ ซึ่งเขาต้องดูแล ซึ่งการทำงานที่บ้านมันโอเคกว่า เพราะเขามีเวลาไปดูแล แต่กลุ่มที่2บอกว่าไม่อะเพราะว่ากลุ่มนี้อยู่บ้านนะมีทั้งลูกมีทั้งพ่อแม่อยู่บ้านตลอดเวลา ซึ่งมันทำให้เขาแบ่งเวลาไม่ถูก นะถึงเวลางานบางทีต้องมานั่งคอยดูแล คือแยกเวลาแล้วมันทำให้เขาเบิร์นเอาท์ทำให้เขาเหนื่อยมาก เครียดเกิดภาวะเหนื่อยล้าจากการทำงานมากกว่า ดังนั้นเขาเลยบอกว่าเขาสามารถแบ่งแยกเวลาได้ เวลางานก็คือเวลางานเขาไปทำงานที่ออฟฟิศดีกว่า ช่วงเวลากลางวันถ้ามีปัญหาก็จ้างคนมาดูแล แต่กลับมาถึงบ้านเสาร์อาทิตย์ก็ช่วยดูแลตรงนั้นได้ แยกเวลาแบบเนี้ยเขามีความรู้สึกว่า productivity ทั้งในชีวิตส่วนตัว แล้วก็ชีวิตการทำงานของเขาเนี่ยสามารถที่จะบริหารจัดการได้ดีกว่า ดังนั้น 21% ตอบว่าอยากกลับเข้าบริษัท 100% นะครับ ก็คือ full time เข้าออฟฟิศเลยไม่ต้อง work from home เลย อีกกลุ่มหนึ่ง 15% ตอบว่าน่าจะผสมกันนะ ในที่นี้เขาบอกว่า 100% เต็มก็คงไม่ดีนะจะบอกว่าจากที่ไม่ว่าจากที่ไหนนะฮะ จากบ้าน 100% หรือเข้าออฟฟิศ 100% เพราะว่าจากที่ผ่านมา 1 ปีเต็มเนี่ยมันพิสูจน์มาค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าการทำงานมันยืดหยุ่นเนี่ยมันทำให้ประสิทธิภาพการทำงานของคนเนี่ยมีความรู้สึกยืดหยุ่นมากขึ้น ไม่ต้องมานั่งเครียดในช่วงเวลางาน สามารถจะดีไซน์ออกแบบสถานที่เวลาการทำงานของตัวเองได้ ดังนั้นภาพก็เลยกลายเป็นว่ามันเป็นไปได้ไหมที่จะเอาสิ่งเหล่านี้มาผสมผสานกัน อย่างเช่นนะฮะ เช่นอาจจะทำงานจากที่บ้านเนี่ยสัปดาห์ละ 2 วันถึง 3 วัน เป็นไปได้ไหมอีก 2 วันก็คือสมมุติเราออฟฟิศเรามี 5 วัน 3 วันทำงานจากที่บ้านอีก 2 วันเข้าออฟฟิศ เพราะเขาให้เหตุผลอีกอันหนึ่งนะครับว่า อย่าเวลาเราทำงานที่บ้าน 100% เนี่ย มันอาจจะมีปัญหากับพนักงานที่เราเพิ่งรับใหม่เข้ามาแล้วพนักงานใหม่อันเนี้ย จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีคนคอยดูแล มีคนคอยสอนงาน มันคงจะลำบากนะฮะที่จะบอกว่างั้นพนักงานใหม่นี่ไปนั่งเรียนงานที่บ้านของพี่คนนั้น นะฮะไปอยู่บ้านเขาเลยนะเรียนงาน ซึ่งกลายเป็นว่ามันก็ไม่ใช่ work from home ของพนักงานอยู่ดี มีบางคนบอกว่าก็สอนงานผ่าน video conference ซึ่งเอาเข้าจริงๆ ลองนึกภาพการสอนงานแบบนี้ <laughs> มันค่อนข้างลำบากอยู่นะฮะ แม้ว่าโอเคอาจจะพอได้อยู่นะครับ หรือแม้กระทั่งการประชุมบางอย่างที่ต้องอาศัยความคิดเห็นร่วมกันนะการสร้างเรื่องของ culture บางอย่างในการทำงานร่วมกันเนี่ย สิ่งเหล่านี้มันต้องเจอกันนะฮะ ดังนั้นก็เลยมีอีกกลุ่มหนึ่งครับที่เขาเริ่มที่จะดีไซน์ว่า ถ้าอย่างนั้นเราก็ผสมผสานเป็น hybrid working ดีกว่า คืออาจจะเป็นลักษณะตัวอย่างอย่างบริษัทเก่าผมนะฮะ อันนี้เขาทำก่อนโควิดเลยนะฮะ คือเขาบังคับเลยว่า สามารถทำงานที่บ้านได้แต่บังคับเข้าออฟฟิศ 2 วันเต็มก็คือวันจันทร์กับวันศุกร์จะต้องเป็นวันที่ไม่มีการ work from home วันจันทร์เข้ามาเพื่อวางแผนคุยกันประชุมกันหลังจากนั้นอังคารพุธพฤหัสนะฮะสามารถจะ work from home ก็ได้ที่ไหนก็ได้ แต่ว่าเขาให้สิทธิพนักงานเนี่ยทำงานที่บ้านตอนโน้นนะฮะที่ผมประสบกับเคสเนี่ยเขาให้สิทธิพนักงานทำงานที่บ้านได้ 2 วัน ใน 1 สัปดาห์ก็คือ 5 วันเนี่ย work from home ได้ 2 วัน ส่วนอีก 3 วันเลือกเอานะจะมาหรือจะอยู่ แต่บังคับนะฮะบังคับว่าจันทร์กับศุกร์ต้องเข้าออฟฟิศส่วนวันอื่นจะเข้าก็ได้ไม่เข้าก็ได้นะครับ อยากจะออกแบบแบบไหนก็แจ้งกันล่วงหน้า ว่าวันสัปดาห์นี้จะเข้าวันไหนไม่เข้าวันไหน ส่วนถ้ามีเรื่องของการประชุมการสอนงาน การแนะนำงานนะการฝังเรื่องของ culture เนี่ยเราก็จะทำกันประมาณจันทร์กับศุกร์ นะก็คือเจอหน้ากันคุยกัน มันก็ยังพอเดินทางสายกลางได้นะครับ คือไม่แบบ 100%ไม่เจอกันเลย <laughs> อยู่บ้านต่างคนต่างอยู่เจอกันผ่านวิดีโอ ซึ่งเราก็พิสูจน์กันมาปีหนึ่งแล้วว่าวิดีโอคอลเนี่ยมันได้ผลในบางเรื่อง บางเรื่องนี่แทบจะไม่ได้ผลอะไรเลยด้วยซ้ำไปนะครับ โดยเฉพาะบางแห่งที่ไม่มีการตั้งกฎเกณฑ์ของการทำ video conference เนี่ยปิดกล้องกันหมดเลยนะฮะ นายพูดอยู่คนเดียว ไม่รู้เลยว่าลูกน้องฟังอยู่หรือเปล่านะครับ หรืออาจจะแวบไปทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้ แต่ว่าเห็นว่ากำลังออนไลน์อยู่นะถามอะไรก็เงียบกริบ dead air อยู่ตลอดเวลา ซึ่งอย่างเงี้ยมันไม่ได้ผลแน่นอน เพราะฉะนั้นในอนาคตท่านเองก็คงต้องวางแผนให้ดีนะฮะ ผมเชื่อว่าพนักงานส่วนหนึ่งในองค์กรท่านอะเรียกร้องแน่นอน ถ้าธุรกิจของเราพอที่จะทำงานจากที่บ้านได้เนี่ยนะฮะเขาเรียกร้องแน่นอนว่าจะอยากทำงานที่บ้านต่อได้ไหมบางส่วนก็มีแน่ๆจากคล้ายๆผลการวิจัยเนี่ยว่าบางส่วนบอกอยากกลับนะเพราะว่ามันไม่สะดวกเลยที่ต้องนั่งทำงานที่บ้าน หลายๆ คนอยู่ร่วมกันเนี่ยแย่งห้องกันเสียงดังตีกัน บางครั้งจะประชุมอันนั้นก็ประชุม <laughs> นี่ก็ประชุมแล้วบ้านเดี๋ยวนี้ก็อยู่กันในคอนโดบ้างอยู่ในบ้านหลังเล็ก ๆ ร่วมกันบ้างมันไม่มีพื้นที่มากพอเน็ตแย่งกันใช้บ้างอย่างเงี้ยมันก็มีปัญหาตามมาซึ่งคนกลุ่มนี้ก็จะบอกว่ากลับเข้าออฟฟิศดีกว่า นะก็อีกกลุ่มหนึ่งก็ balance กันนะฮะมีทั้ง 2 อย่าง เพราะฉะนั้นท่านเองต้องศึกษาแล้วลองทำวิจัยกันข้างในองค์กรก็ได้นะครับ เป็นเรื่องของ employee opinion survey ว่าหลังจากจบโควิดไปเนี่ย เราจะทำยังไงดีกับเรื่องของ working ในแง่ของเวลาในแง่ของสถานที่ในการทำงาน เราจะทำยังไงกันดี คุยกันสักรอบหนึ่งขอความเห็น แล้วก็หลังจากนั้นก็มาดีไซน์ ผมว่าดีไซน์ง่ายแล้วครับ เพราะว่า 1 ปีที่ผ่านมาทุกท่านมีประสบการณ์ในเรื่องนี้เต็มที่ถูกไหมฮะ ดังนั้นการจะออกแบบการทำงานจากที่บ้านจากที่ไหน ผมว่ามันง่ายขึ้น กฎเกณฑ์ต่างๆ ข้อตกลงร่วมกันในการทำงานร่วมกัน มันเห็นภาพมา 1 ปีเต็มๆละ ดังนั้น เราจะออกแบบแบบเป็น Hybrid Working ก็ยังได้อยู่นะครับ บางแห่งบอกว่าโอเค ยืนกราน work from home 100%อ่ะ home 100% ก็ 100%แต่จะต้องมีจุดที่ต้องประชุมกันเจอกันแบบไหนอย่างไร ก็ต้องกำหนดให้ชัด มิฉะนั้นแล้วเรื่องของ creative thinking problem solving เองนะ หรือไม่ก็เรื่องของ culture เนี่ย อาจจะมีประเด็นตามมาในอนาคตก็ได้ เพราะฉะนั้นในฐานะที่ท่านเป็น HR นะฮะ หรือเป็นผู้บริหารก็คงต้องพิจารณาประเด็นเหล่านี้ให้เหมาะสม กับสภาพหน้างานของท่านด้วย เพราะผมเชื่อว่าอีกไม่นานสถานการณ์โควิดน่าจะดีขึ้นถ้าวัคซีนเข้ามาช่วยกระจายออกไปได้ทั่วถึงมากขึ้นนะครับ แนวโน้มก็น่าจะดีขึ้น เพราะเท่าที่ดูจากทั่วโลกมันก็เริ่มเห็นสถานการณ์ที่มันดีขึ้นเพียงแต่ว่าบ้านเราตอนนี้มันอาจจะยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ อย่างไรก็ดีก็คงต้องมองเตรียมการวางแผนสำหรับอนาคตนะครับ โดยเฉพาะฝ่ายบุคคลที่ต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องเหล่านี้คงต้องวางแผนให้ดี มิฉะนั้นแล้วมันอาจจะไม่ทันเวลา พอถึงเวลาตุ้มเดี๋ยวนี้เราต้องมานั่งปรับเนี่ยอาจจะไม่ทันนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้พอมีเวลาลองคุยกันนะครับสำรวจความเห็นพนักงานแล้วก็ร่างแผนงานคร่าวๆคุยกับผู้บริหารดูว่าเราจะเดินแบบนี้โอเคไหม ถ้าไม่โอเคเราจะปรับอย่างไรนะครับ ก็ฝากประเด็นวันนี้ไว้ประมาณนี้นะครับพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ